เจริญธรรม สำนึกดีพี่น้องทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่าน สู่สภาประชาชนชมัยมรุเชษฐ์นะ เรามา ติดอาวุธทางปัญญาติดอาวุธทางธรรม เพื่อปราบ ความชั่วร้าย สร้างความดีงาม เพื่อประโยชน์สุขของทุกๆชีวิตนะ สถานการณ์ต่างๆนะถ้าพี่น้องได้สังเกต นะความเป็นไป ในสังคมในโลก นะ เราจะเห็น ความจริง นะที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ ใน นะพานบัณฑิตสูตรนะว่า นะทำดีก็จะได้รับผลดี นะทำไม่ดีก็จะได้รับผลที่ไม่ดี นะแล้วก็ผลนั้นจะส่งผล การทำความดีหรือไม่ดีนั้น นะจะส่งผลในภพชาตินี้ส่วนหนึ่ง ชาติต่อไปส่วนหนึ่งชาติต่อไปสืบไปอีกส่วนหนึ่ง นั่นเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัส ในพระไตรปิฎกเล่มที่37ข้อที่1698นะ และพลังที่สร้างผลนั้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าเป็นพลังในใจ ของผู้นั้นผู้นั้น นะที่คิดพูดทำดีหรือไม่ดี นะดังที่ พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้นะว่ามโนปุพังคมาธัมมา นะมโนเสฏฐามโนมายานะใจ นะหรือจิตวิญญาณเป็นประธานของสิ่งทั้งปวง ใจเป็นใหญ่ นะใจประเสริฐที่สุดทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจนะ ก็คือพลังในใจนั่นแหละ เป็นพลังสร้างผลทุกอย่างให้กับชีวิต ใจที่คิดพูดทำดีจะสร้างผลดี ใจที่คิดพูดทำไม่ดีก็จะสร้างผลไม่ดี ในประเทศไทยเราที่ชัดเจนก็จะเป็น ระบอบทักษิณ ที่คิดพูดทำไม่ดีนะกับ ประชาชนไทยเรานี่แหละนะ ทุกภาคส่วน คิดพูดทำไม่ดี นะ พอเขาคิดพูดทำไม่ดี นะกับชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนไทย นะผลก็ นะ ทำให้เกิดความพินาศ เกิดความเดือดร้อนทุกข์ทรมานนะ พลังที่มีมากมาย นะพลังอำนาจทางการเมืองทางการเงิน นะทางเพื่อนฝูง ทางเพื่อนฝูง นะเลวๆมากมายก็ไม่สามารถที่จะต้าน พลังวิบากร้ายของเขาได้ โดยเฉพาะพลังวิบากร้ายของเขานั้นมาทำ สิ่งที่ไม่ดีในประเทศไทย ซึ่งกระทบคนไทยจำนวนไม่น้อยนะก็กระทบคนไทยทุกคนนั่นแหละและคนไทยนั้น นะแต่ละท่าน โดยภาพรวมก็มีไม่น้อยเลยที่ นะ มีหลายท่านที่ นะมีโลกุตระหรืออริยธรรม ในตัวเองอาจจะมี น้อยมีปานกลางมีมากก็แล้วแต่ นะแต่ก็มีเท่าที่มี พระพุทธเจ้าตรัสว่า มันจะเป็นบาป เป็น วิบากร้ายที่ร้ายแรงนะ ถ้าทำไม่ดีกระทบกับผู้ที่มีอริยธรรมนั้นวิบากร้ายจะรุนแรงท่านก็ตรัสไว้อย่างนั้น นะรุนแรงทั้งในชาตินี้ชาติต่อไป ชาติอื่นๆสืบไป เพราะฉะนั้น มันจะมีผลเลวร้ายหนักยิ่งกว่า ทำไม่ดีกับคนทั่วไปหรือกับสัตว์เดรัจฉาน นะแต่ถ้าทำไม่ดีกระทบคนดีโดยเฉพาะคนดีที่มีอริยธรรม ยิ่งยิ่งขึ้นไปนั้นวิบากร้ายก็จะยิ่งหนัก เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็น นะเราจะเห็นถึงวิบากร้ายของ ระบอบทักษิณก็ นะ ทำลาย ระบอบทักษิณตอนนี้กำลังทำลายต่อเนื่องอีก นะโดยเฉพาะถ้าคนดี นะมีอริยธรรม นะไปเป็นลำดับลำดับนะในประเทศไทยนั้นรวมพลังกันติคมประนามประจานเปิดโปง ความชั่วของคนชั่วนะแล้วลงโทษทางสังคมทางกฎหมาย ก็จะยิ่งมีผลนะ ทำให้พลังแห่งความชั่วนั้นพ่ายแพ้ได้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ ความชั่วก็จะพ่ายแพ้ความดีก็จะชนะ นะ ในขณะเดียวกัน นะพลังที่เรา เห็นว่ากำลังจะพินาศตามไป คือพินาศไปเป็นลำดับเหมือนกันก็ นะระบอบฮุนเซนนะเท่าที่อาจารย์สังเกตนะ ระบอบฮุนเซนนี่เริ่มพินาศหนักเข้าหนักเข้าแล้ว สังเกตได้ ระหว่างไทย นะระหว่างไทยกับฮุนเซนเนี่ยนะ พลังของไทยเราโดยรวม กับ ฮุนเซนเนี่ย ให้สังเกตว่า ใครดิ้นมากกว่ากันนะใครดิ้นใครซัดสาย นะใคร ทุรนทุรายมากกว่ากันนะ จะสังเกตได้ว่าเขาจะดิ้นซัดสายทุรนทุรายแล้วก็ ออกมาทำความชั่วนั้นมากขึ้นมากขึ้นนะ โดยเฉพาะออกมา ให้ข้อมูลเป็นเท็จเนี่ย นะทำเป็นประจำเลยนะให้ข้อมูลเป็นเท็จใช่ไหม ให้ข้อมูลเป็นเท็จข้อมูลโกหกเนี่ยโอ้โห ทำเป็นกระบวนการเลยนะ ใครจะว่าฮุนเซนไม่เก่งเนี่ยนะ อาจารย์เถียงนะเขาเก่งนะ เขาเก่งในการหลอกลวงใช่ไหม เขาเก่งในการหลอกลวงนี่เรียกว่า ติดอันดับหนึ่งของโลกเลยนะใช่ไหม จะว่าเขาไม่เก่งนี่ไม่ได้นะ เขามีฝีมือนะมีฝีมือในการทำชั่ว <laughs> มีฝีมือในการหลอกลวง นะเป็น ได้ข่าวว่าโอ้ทั่วโลกนี่ยกให้เป็นหัวหน้าของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เลยนะ เพราะงั้นก็เก่ง เก่งแบบนี้พี่ว่าพี่น้องว่าเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลฮะเป็นอกุศลใช่ไหม เป็นอกุศลมันจะนำสิ่งดีหรือสิ่งร้ายมาให้ชีวิตเขา นำสิ่งร้ายมาให้ใช่ไหม ก็ดูไปนะความเลวร้ายหนักขึ้นหนักขึ้นนะ นี่เห็นว่าทางเกาหลีที่คนของเขาก็มาเสียชีวิตนะ ที่ กัมพูชาเนี่ยโอ้นะเยอะแยะเลยนะนำพามาเสียชีวิตแล้วก็พาสปอร์ตต่างๆของคนต่างชาติเนี่ยเขาพบเยอะแยะหมดเลยนะเฮ้ยคนต่างชาติทำไมไปทิ้งพาสปอร์ตในถังขยะเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหม มัน เขาจะไปทิ้งเหรอมันจริงๆมันต้อง เป็นแก๊งชั่วทำใช่ไหม ไม่รู้ชีวิตเขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าใช่ไหมคนมีพาสปอร์ตเหล่านั้นนะ อย่างนี้เป็นต้นนะหายไปเลยนะอย่างเงี้ย เนี่ยมันมีเรื่องเลวร้ายจนโอ้โหเกาหลีใต้เขาก็ เอาเป็นเอาตายเลยนะ เอาจริงเอาจังเอาเป็นเอาตายเลยนะกับ เขมรเนี่ยนะอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยประเทศต่างๆเนี่ยเห็นแล้วชัดเจนแล้ว กับ ความชั่วของเขมรที่ทำเนี่ย ดังนั้นเนี่ยเขาจะโดนอย่างหนักเลยนะ จะโดนอย่างหนักกับไทยเขาก็จะโดน อยู่แล้วไทยก็จัดการไปเรื่อยๆจัดการไปเรื่อยๆ นะทางประเทศอื่นๆก็ จัดการอีก เพราะว่าเห็นว่า ไม่ใช่ แค่ไทยหรือเกาหลีนะที่มีปัญหาถูกหลอกลวงหรือ น่าถูกทำเลวทำร้ายอ่ะนะ จากพวก สีเทาสีดำนี่นะ พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะสแกมเมอร์นี่โอ้โหต้องไม่รู้กี่ประเทศที่ได้รับปัญหาเพราะฉะนั้นเขาก็จะ จัดการนะจัดการกับกัมพูชา นะตอนนี้หลายประเทศก็ถอนการช่วยเหลือถอนการลงทุนออกไป เยอะเลยนะถอนการช่วยเหลือถอนการลงทุนออกไป นะเขาก็จะ ทุกข์ทรมานนะสุดท้ายเขาจะพินาศในที่สุดนะ อ้าว เราก็ติดตามกันไปแล้วพรุ่งนี้เราก็ไปทำหน้าที่ที่ดีของประชาชนไทยของเรา เราก็ไปทำหน้าที่ของเรา ไปที่จะไปที่ไหนกัน ไปที่ไหน สถานทูตกัมพูชานะ เราก็ต้องไป เปิดโปงนะความชั่วความไม่ดีนะของ ผู้นำ และทีมของกัมพูชาเขา นะว่าทำเลวทำร้ายอย่างไร โดยเฉพาะทำกับประเทศไทยของเราอย่างไร เขาจะต้องรับผิดชอบอย่างไรนะ ยิ่งถ้าเราไปบอกไปเตือน นะไปบอกไปเตือนว่าคุณทำเลวแบบนี้แบบนี้นะแล้วคุณไม่แก้ไข นะเช่นเขาเอาคนของเขามาอยู่ในประเทศไทยของเราแบบผิดกฎหมายตรงบริเวณชายแดน นะ เราอุตส่าห์โฮโฮ เนาะ เราอุตส่าห์ นะให้ที่พักพิงตอน นะตกระกำลำบากเนาะหนีสงคราม นะเขา เข่นฆ่ากันภายใน แล้วก็หนีมานะ UN ด้วยนะ UN นี่ก็ขอร้องให้ไทยอ่ะช่วยหน่อย ช่วยเปิดพื้นที่ของไทยให้เขมรมาอยู่หน่อย เนี่ยหนีตายมาอย่างนี้เป็นต้นนะ พวกเราก็ สงสารเนาะก็เปิดช่วยกัน เปิดรับเสร็จเอ้าถึงเวลากลับไม่กลับ <laughs> ถึงเวลามันสงบกลับไม่กลับกับยึดพื้นแผ่นดินไทย แถมส่งทหารของเขามาข่มขู่คนไทยเรื่อยๆเรื่อยๆอีกเอ๊ะมัน ทำไม่ถูกต้องและ อย่างนี้เป็นต้นเราก็จะต้องไป บอกทางกัมพูชาเขา การที่คนดีนะมีอริยธรรมไปบอกเขาเนี่ยนะว่าเขา ควรจะทำอย่างไรเขาก็ควรจะถอนกำลังเขาออกเขาควรจะรับผิดชอบ แต่ถ้าเขาไม่รับผิดชอบนะบาปเขาจะหนักเลยนะเราไปเตือนไปบอกแล้วเนี่ยเขายังทำชั่วต่อเนี่ยบาปเขาจะหนักขึ้นไปเรื่อยๆหนักขึ้นไปเรื่อยๆทุกฝ่ายก็ช่วยกันในประเทศไทยของเรา ภาคประชาชนก็ทำหน้าที่ของภาคประชาชน ภาครัฐก็ทำหน้าที่ของภาครัฐนะทหารก็ทำหน้าที่ของทหารตำรวจนะ ภาครัฐก็ทำหน้าที่ของภาครัฐ จริงๆภาครัฐควรจะทำอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันว่า ก็ในเมื่อ UN องค์การสหประชาชาติเนี่ย สหประชาชาติเป็นคนขอร้องให้เรานั้น เปิดรับ คนกัมพูชาที่อพยพหนีตาย จาก สงครามภายในของเขา เพราะฉะนั้นนี่สหประชาชาติเองนั่นแหละนะที่จะต้อง ยืนยันด้วยอย่างหนึ่งว่า นะคุณควรจะ ยืนยันความจริงว่าคุณเป็นคนขอร้องให้ไทยรับเขมรเข้ามา ทีนี้ ถ้าเขาจำไม่ได้มันอาจจะหลายเรื่องเนาะ ใครมีหน้าที่ที่จะแจ้งไปให้ UN ดำเนินการฮะให้สหประชาชาติดำเนินการประชาชนไทยเหรอ ฮะใครควรทำประชาชนไทยหรือรัฐบาล เป็นหน้าที่ของใคร หน้าที่ของรัฐบาลใช่ไหม รัฐบาลก็ต้องทำ นะรัฐบาลต้องลงมือทำนะ ถ้า รับทราบข้อมูลนี้แล้วเนี่ยหนึ่งในสิ่งที่รัฐบาลควรทำก็คือต้อง ทำหนังสือแจ้งไปที่ UN ว่าUN นะเป็นคน น่าเป็นผู้ที่ขอร้องนะขอร้องให้ไทยเรานะน่าเป็นผู้ที่นะให้ไทยเรานะเปิดรับกัมพูชาเข้ามานะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ UN ก็ควรจะแจ้งไปที่กัมพูชาควรจะเปิดเผยออกไปในโลกแล้วก็แจ้งกัมพูชาว่าความจริงมันเป็นเช่นนี้ใช่ไหมแล้วก็ให้กัมพูชานั้นนะพาคนของตัวเองออกไปใช่ไหมถ้า UN ต้องการรักษาความสงบต้องการรักษาความยุติธรรมก็ต้องทำอย่างนั้นนะนี่เป็นหน้าที่ของ นะรัฐบาลไทยที่จะต้องนะส่งหนังสือไปที่ UN เช่นเดียวกันนะ ที่ผ่านๆมารัฐบาลที่แล้วไม่ทำนะดูซิรัฐบาลนี้จะทำไหม นะเราก็ดูกันต่อไปนะเราก็ดูกันต่อไปสื่อสารไป นะ เราก็ต้องตรวจสอบนะแบบนี้แหละ ทางภาครัฐได้ทำหน้าที่ที่เหมาะควรไหม ถ้ายังไม่ได้ทำหน้าที่ที่เหมาะควรเราก็ต้องนะเตือนรัฐบาลนะต้องส่งข้อมูลข่าวสารให้กับรัฐบาลให้ดำเนินการ นะส่วนประเด็นอื่นๆก็เหมือนกันเราก็ต้องติดตามนะติดตามว่า เหลี่ยมไหนมุมไหนบ้างที่นะ คนไทยหรือรัฐบาลไทย นะตำรวจทหาร หรือคนไทยหรือผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนนั่นแหละนะ ที่จะต้องดำเนินการให้เหมาะสมนะถ้าทำได้ดีได้ถูกต้องอย่างยุติธรรม อย่างเหมาะควร นะสิ่ง ดีงามเหล่านั้นก็จะเพิ่มชัยชนะให้กับประเทศไทยไปเรื่อยๆนะส่วนกัมพูชานั้นอาจารย์มั่นใจ นะมั่นใจว่าเขาจะทำความไม่ดีไปเรื่อยๆนะเพราะเขาเป็นคนที่นิสัยไม่ดี นะเขานิสัยไม่ดีเขาจะทำไม่ดีของเขาไปเรื่อยๆริษยาเขาไหมฮะเขาทำชั่วนี่ริษยาไหม เอ้าทำไมไม่ริษยาเขาล่ะ ฮะ เขาทำชั่วเขาจะได้ดีหรือได้ชั่ว ได้ชั่วใช่ไหมเขาก็ย่อมพ่ายแพ้ไปพินาศไปเรื่อยๆพ่ายแพ้ไปเรื่อยๆพินาศไปเรื่อยๆเราไม่ต้องไปริษยาเขาหรอก <laughs> ไม่ต้องไปริษยาเขา เขาทำชั่วแต่ละครั้งนี่นะไม่ว่าส่งทหารมาป่วนส่ง ประชาชนมาป่วนอย่างนี้นะเราก็บอกโอ้ มาป่วนแปลว่าอะไรรู้ไหมแพ้อีกแล้วแพ้อีกแล้วแพ้อีกแล้ว เขามาป่วนทุกครั้งเขาก็เพิ่มความพ่ายแพ้ทุกครั้ง เพราะมันไม่ใช่ผืนแผ่นดินของเขาใช่ไหม มันผืนแผ่นดินของเราใช่ไหมและเป็นคนที่มีบุญคุณกับเขาด้วยใช่ไหมเขายิ่งมาป่วนนะเขาก็ยิ่งบาป เขาก็ยิ่งพ่ายแพ้ มาป่วนเท่าไหร่เราก็ยิ่งเปิดเผยความจริงออกไปเปิดเผยความจริงออกไป แล้วก็ดำเนินการให้เหมาะควร มาตรการจากเบาไปหาหนักนะไปเป็นลำดับลำดับใช้มาตรการให้เหมาะสม เขาจะพ่ายแพ้ไปเรื่อยๆ เพราะเขาทำไม่ดีทุกครั้งนั้นไม่ได้เพิ่มชัยชนะให้เขาเลยนะไม่ได้เพิ่มชัยชนะให้เขาเลยนะเพิ่มแต่ความพ่ายแพ้เท่านั้น ถ้าเรารู้สัจจะเนี่ยนะเพราะงั้นเนี่ยเราจึง จริงๆแล้วเรา ไม่ควรที่จะ เรียกว่ายังไงนะไม่ควรที่จะกังวลเมื่อเขาทำไม่ดีทุกครั้ง เราก็ทำดีทุกครั้งทำหน้าที่เปิดโปงความชั่วของเขาแล้วก็ดำเนินการให้เหมาะสมตามกฎหมายไทยตามกฎหมายสากล เราก็ดำเนินการไปเรื่อยๆนะเขาจะพ่ายแพ้ไปเรื่อยๆนะทำชั่วทุกครั้งเขาก็แพ้ทุกครั้ง นะ ไม่มีหรอกที่ทำชั่วแล้วชนะ เขาทำชั่วไปทุกครั้งเพิ่มวิบากร้ายทุกครั้ง เพิ่มความพ่ายแพ้ทุกครั้งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขามาป่วนเราต้องตรวจใจเราว่า มันเป็นยังไง เราทำชั่วหรือทำดีเขาทำชั่วหรือทำดีนะอย่างนี้เป็นต้นนะเขามาป่วนมาทำไม่ดีไม่เหมาะไม่ควรเนี่ย เขายิ่งทำยิ่งเสียนะแล้วเขาก็ต้องใช้แรงงานของเขาใช้ทุนรอนของเขา นะเขาจะมายั่วเท่าไหร่เท่าไหร่นี่นะ โอ้ย นะให้เขาทำไปเถอะ นะเราเนี่ยยิ่งได้เปรียบนะเพราะเขายิ่งทำเขายิ่งแพ้ ยิ่งนะจะบอกให้นะยิ่งเราไม่หลงกลเขา เราไม่หลงกลเขา เราไม่หลงกลเขาเพราะจริงๆเขามาทำชั่วเนี่ยเพื่ออะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาไม่มีช่องอื่นแล้วที่จะชนะไทย เขาไม่มีวิธีอื่นแล้วจะยิงไทยก่อนนี่ก็ไม่กล้าแล้วตอนนี้ พอรู้แล้วว่ายิงไทยก่อนคราวที่แล้วอ่ะ ยิงประชาชนคนไทยก่อนบ้านช่องเรือนชานก่อน นะซึ่งมันผิดอนุสัญญาเจนีวา นะยิงก่อนปุ๊บเนี่ยไทยก็ตอบโต้เลยไทยก็ป้องกันตัวเองเลยแทบ <laughs> เกลี้ยงเลยนะไทยยึดกลับเกือบหมดเลยนะถ้าไม่มีคนเลวใช่ไหมถ้าไม่มีคนเลวในประเทศไทยที่เป็นนักการเมืองนะที่บริหารอยู่ตอนนั้นไปรวมกับคนเลวของกัมพูชารวมกับคนเลวในโลกรีบมาเจรจาหยุดยิงป่านนี้ไทยยึดกลับหมดแล้วใช่ไหม ป่านนี้ยึดกลับหมดเลยแต่เอาเถอะเราก็ยึดกลับได้เกือบหมดเลยใช่ไหม เราก็ยึดกลับได้มากได้เกือบหมดเลยไม่เป็นไรนะยังเดินหน้าต่อได้ เรายังมีวิธีการที่เดินหน้าต่อนะอย่างนี้เป็นต้น เพราะงั้นเนี่ยเขาเห็นละเขาเห็นฤทธิเดชแล้วทำแบบนี้เนี่ยเขาโอ้โห โจมตีไทยก่อนเนี่ยซวยเลยนะโดยเฉพาะโจมตีนะประชาชนผู้บริสุทธิ์แล้วก็นะบ้านช่องเรือนชานอาคารบ้านเรือนของ ประชาชนไทยนะทั้งโรงพยาบาลด้วยนั่นแหละวิบากรายหนักก็โห เสียหายยับเยินเลยเขานะ อย่างนี้เป็นต้น เพราะงั้นเนี่ย เขารู้แล้วว่า เขาจะมีโอกาสชนะเราได้เพราะเราพอเราตอบโต้เขายิงเราก่อนพอเราตอบโต้ไปเป็นไงโอ้ นะประชาคมโลกสามารถที่จะ เรียกว่าสามารถที่จะต่อต้านคนไทยว่าคนไทยนะที่ป้องกันตัวเองจากเขมรยิงประชาชนไทยบ้านช่องเรือนชานของคนไทยนั้น ประชาคมโลกเขาติเตียนไทยได้ไหม ไม่ได้เลยนะทั้งโลกเลยติไม่ได้เลยนะติเสียหมาเลยนะโอ้ไม่ใช่เสียประเทศนั่นแหละนะ <laughs> ประเทศไหนก็ติไม่ได้เลยนะติเสียเลยนะเพราะว่า ข้อมูลมันออกไปชัดไงทั้งโลก ข้อมูลออกไปชัดเลยเขาเลย ว่าอะไรประเทศไทยไม่ได้ ว่าไม่ได้เลยนะเพราะว่า เขมรยิงไทยก่อนไงแล้วยิงประชาชนไทย นะโอ้บาดเจ็บล้มตายไม่น้อย นะอย่างนี้เป็นต้นแล้วยิงบ้านช่องเรือนชานของไทยเขาก็เลย โอ้โห นะ ใครก็จะว่าประเทศไทยไม่ได้เลยนะในโลก นะยิ่งเขมรเขามาว่าเราเขายิ่งเสียยิ่งว่าเขายิ่งเสียเพราะทำผิดแล้วไม่สำนึก ยิ่งว่าเขายิ่งเสียทีนี้เขารู้แล้วว่า ไม่สามารถ ที่จะชนะประเทศไทยได้แล้วแถมไทยปิดด่านอีกแถมประเทศอื่นๆเห็นอีกถอนการลงทุนถอนการช่วยเหลือเยอะแยะไปหมด เจ๊งกันระเนระนาดเลยนะแล้ว ปิดอย่างเนี้ย ใครมาลงทุนเขาจะเจริญรุ่งเรืองไหม ฮะไม่นะคนตกงานเยอะแยะใครจะไปซื้อข้าวของเขาใช่ไหม แล้วเสี่ยงอันตรายด้วยแก๊งโอ แก๊งหลอกลวงเพียบเลยใช่ไหมโอ้ยจะไปอยู่ยังไงมาเฟียเยอะแยะไปหมดเขาก็ถอนการลงทุนไป คนก็ยิ่งตกงานเข้าไปใหญ่คนก็ยิ่งรู้ว่านี่ฝีมือใครฝีมือฮุนเซน <laughs> ฝีมือฮุนเซนฮุนมาเน็ตโอ้ตายเลยในประเทศเขาก็ยิ่งต้านกันใหญ่เลย สถานการณ์แบบนี้มันจะ เลวร้ายหนักไปเรื่อยๆของเขาเลวร้ายหนักไปเรื่อยๆหนักไปเรื่อยๆแล้วก็เขาจะพ่ายแพ้ในที่สุด เขาจึงมีวิธีเดียวที่มีโอกาสจะชนะไทยได้ตอนนี้พยายามขึ้นศาลโลกโน่นนี่ก็ไม่ได้ทำอะไรไปก็แป๊กหมดเลยทั้งโลกตอนนี้ทำอะไรไปก็แป๊กหมด มีวิธีเดียวคือยั่วยุให้ไทยเนี่ยใช้ความรุนแรงก่อนใช้ความรุนแรงที่น่าเกลียดก่อน ทำไงก็ได้ ไม่งั้นเขาจะมายั่วยุทำไมงั้นเขาก็โจมตีไทยเลยสิใช่ไหมเขาก็โจมตีไทยเลยสิแต่เนี่ย จะโจมตีก็รู้แล้วว่าผลถ้าโจมตีไทยมันจะเหมือนคราวที่แล้วไม่กล้าแล้วไม่กล้าแล้วโจมตีปุ๊บก็เหมือนคราวที่แล้วปั๊บเลยไม่กล้า มีวิธีเดียวคือต้องหลอกให้ไทยนั้นหลงกล ให้ได้ คือต้องยั่ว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 แล้วให้ไทยใช้ความรุนแรงกับเขาให้ได้ ทำไม่เหมาะไม่ควรไม่เป็นไปตามลำดับให้ได้แต่ถ้าไทยทำไปเป็นตามลำดับเขาก็ทำอะไรไม่ได้ นะทีนี้พอมายั่วเนี่ยไทยก็รู้เท่าทัน ทหารตำรวจไทยก็รู้เท่าทันก็จะไม่ได้ไปใช้ความรุนแรงแบบน่าเกลียด นะ แต่บางทีประชาชนไทยนั้นไม่รู้เท่าทันก็รู้สึกแหมคันหัวใจทำไมไม่ยิงกระบาลมันทักทีไม่ยิงกระบาลมันทักทีรำคาญเหลือเกิน <laughs> ทหารตำรวจไทยก็รู้ถ้าไปยิงกระบาลมันปุ๊บเราก็แพ้ปั๊บถ้ามันตุยไม่กี่คนเราแพ้เลยนะเสียแผ่นดินเลยนะอย่างนี้เป็นต้น เขาก็ไม่ทำแต่เขาจะใช้มาตรการ ทางสังคมทางกฎหมายไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะมีวิธีการมียุทธศาสตร์ของทางทหารตำรวจนะก็ จะใช้ยุทธศาสตร์ต่างๆไปเป็นลำดับ ให้พี่น้องรู้ไว้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะเขามายั่วเราแต่เราก็ดำเนินการให้เหมาะสมไปเรื่อยๆไปเป็นลำดับลำดับลำดับเหมือนที่ทหารไทยกำลังทำอยู่ ทหารตำรวจก็กำลังทำอยู่ คนไทยเราก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่วยดูช่วยสอดส่องต่างๆช่วยเสริมหนุนไป นะ ยิ่งนะเราไม่หลงกลเขา เขามาทำแล้วเราไม่หลงกลเขาเนี่ยพี่น้องว่าเขาจะรู้สึกยังไงฮะเขาจะรู้สึกชอบใจไหม เราไม่หลงกลเขายั่วเท่าไหร่เราก็ไม่หลงกลยั่วเท่าไหร่เราก็ไม่หลงกลแต่เราก็ใช้มาตรการทางสังคมทางกฎหมายขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะดำเนินการไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นะ เขามาทำให้เราหลงกลมายั่วให้เราหลงกลแต่เราก็ไม่หลงกลคนที่ควรจะกระอักเลือดเป็นใคร เขมรเองนะเขมรเอง เขาจะชอบใจพอใจสุขใจไหม สุขใจไหมไม่หรอกไม่หรอกจะมีแต่ความทุกข์ใจเท่านั้น เขามาเนี่ยเขามีแต่ความทุกข์ใจมีแต่โอ้โหจะกระอักเลือดตาย นะเพราะว่าคนไทยไม่หลงกลถ้าคนไทยไม่หลงกลเขานะเขายิ่งจะกระอักเลือดตายไป นะโอ้โห นะแถมคนไทยก็นะฉลาดอีกเนาะไปเปิดหนังผีให้ดูอีก <laughs> โอ้ยรู้เลยเขมรกลัวผี <laughs> เขมรกลัวผีโอ้ยนะสยองจะเป็นจะตาย <laughs> ทำให้เรารู้จุดอ่อนของเขมรอีกอันหนึ่งนะ <laughs> ว่าอะไรกลัวอะไรกลัวผีใช่ไหมเขมรกลัวผีกับกลัวเสียงอะไรนะเสียง F16 ใช่ไหมเสียง F16 เสียงคริปเฟนนะโห นะ <laughs> กลัว ขนพองสยองเกล้าเลย เราก็ได้รู้จุดอ่อนของเขมรอีกอันหนึ่ง <laughs>